สวัสดีค่ะ วันนี้ Planin จะพาทุกคนมาทำขนมต้มใบเตย เมนูนี้ทำง่าย อร่อย ไปลงมือทำกันเลย นี่ค่ะมะพร้าวที่เราใช้นะคะ เราจะใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะขูดโดยใช้มือแมวนะคะ ขูดจากขอบด้านนอกเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะได้เส้นประมาณนี้เลยนะคะ มะพร้าวที่ได้นะคะ นำมาใส่เกลือคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ แล้วนำไปนึ่งประมาณ 5 นาที วิธีนี้นะคะจะทำให้มะพร้าวของเราไม่เสียง่ายค่ะ จากนั้นนะคะ ยกพักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ มาเริ่มทำไส้กันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ เกลือ แล้วตามด้วยน้ำมะพร้าวเล็กน้อย จากนั้นทำการเคี่ยวน้ำตาล ให้น้ำตาลละลายดี จะทำให้น้ำตาลมีกลิ่นหอม และมีสีที่เข้มสวยค่ะ ตอนนี้ก็ละลายแล้วนะคะ ใส่มะพร้าวลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ผัดให้ตัวไส้ขนมของเราแห้งดีเลยนะคะ ตอนนี้ไส้ขนมของเราก็แห้งดีแล้วนะคะ จากนั้นพักไส้ให้ขนมของเราเย็นตัวลงนะคะ พออุ่นๆแล้วนำมาปั้นได้เลยค่ะ หยิบไส้ขึ้นมาปั้นนะคะ กดให้เป็นลูกกลมๆ กดให้แน่นหน่อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะมาทำตัวแป้งกันค่ะ จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ แล้วนวดผสมให้ตัวแป้งเป็นเนื้อเนียนนะคะ ตัวแป้งจับตัวเป็นก้อนค่ะ ไม่ติดมือไม่ติดภาชนะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ มาทำการห่อไส้กันเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมแป้งนะคะ มาโรยที่ถาดเลยค่ะ จะใช้เป็นแป้งนวลหรือว่าแป้งข้าวเหนียวนั่นเอง หยิบแป้งขึ้นมานะคะ ตามขนาดที่เราต้องการ กดให้ตัวแป้งแบนลงนะคะ แล้วใส่ไส้เข้าไปตรงกลางค่ะ ทำการห่อได้เลยค่ะ ตอนห่อก็ระวังอย่าให้ตัวแป้งแตกนะคะ ห่อให้สนิทเลยค่ะ แล้วทำการคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ ขั้นตอนการต้มขนมนะคะ ใช้ไฟกลางในการต้มน้ำค่ะ ต้มให้พอเดือดนะคะ ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอม พอน้ำเดือดดีนะคะ นำขนมลงไปต้มได้เลยค่ะ ทำการคนเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมติดกระทะ ต้มจนขนมสุกนะคะ ถ้าขนมของเราสุกแล้ว ตัวขนมจะลอยขึ้นมา แล้วก็ทำการตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักใส่ถาดที่เราเตรียมมะพร้าวไว้นะคะ แล้วทำการคลุกเคล้าให้ตัวแป้งและตัวมะพร้าวติดกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จัดใส่จานนะคะ มาลองชิมกันเลยค่ะ ตัวแป้งนี่นุ่มมากเลยนะคะ เห็นไหมคะไส้เยอะๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมใบเตยมากค่ะ ตัวไส้นะคะ ก็จะมีความหอมหวานของน้ำตาลมะพร้าว กลิ่นหอมหวานกำลังดีค่ะ อร่อยค่ะ ไปลองทำดูกันนะคะ